สวัสดีค่ะทุกคน นี่ กุ๊กไก่กับอาลียามาเก็บผักป่ากันนะคะ วันนี้เปาล่าไม่มานะ Non c'è Paola oggi จะพาอาลียามาเก็บตรงนี้ นี่ ถ้ามันขึ้นตรงหญ้านะทุก คนจะมองไม่ค่อย
Ah, lui c'era ieri come ieri.
เห็น Guarda, guarda, questa parte ce n'è.
Ieri
นี่เจอทันทีเลย Vedi? Brava.
Carina, molto carina.
Vero. Grossa. อุ้ยต้นมันสวยมากเลยทุกคน ใหญ่เร็วด้วย นี่มันกำลังจะออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหมมันมีช่อใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่
Questo?
No. Questo accanto, vedi? Anche questa. โอ้ต้นใหญ่เบิ่มมาก คือถ้ามาเก็บช้ากว่านี้เก็บไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันกำลังจะออกดอกทุกคนดู ใหญ่มากว่าดาเลีย
Questo? Ho sbagliato. Ho sbagliato?
Questo è il rapunzolo. Vedi, è tagliato una radice anche grossa.
<laughs>
เดี๋ยวอาจารย์เดินไปดูลูกศิษย์คนนี้ ลูกศิษย์คนนี้สอนง่ายอยู่นะ เมื่อกี้ตัดรากโสมฝรั่งซะเหลือแต่กอ <laughs> แต่สอนง่ายจำง่ายนะคะ ไม่เหมือนอีกคนที่ไม่มานี่สอนยากนะ <laughs> นางไม่ว่างเสียดาย Brava. Ma abbastanza, si può provare, eh? Non è tanta piccola. นี่ตรงขาตั้งกล้องก็มีโสมฝรั่งกำลังขึ้นเลยอะต้องเลือกนะ เพราะตอนนี้หัวมันก็ไม่ใหญ่มากเนาะ
Non tanto grande.
Va bene. Si mette, aspetta, prendo il sacchetto perché c'è la terra.
Mm.
ก้อนนี้ก็ใหญ่เลย ดูสิวู้พอสมควร พอสมควรครูไก่จะไปเดินหากอโสมฝรั่ง ที่วันนั้นเจอกอเบ้อเริ่มเลย วันนั้นที่บอกว่ามาเจอคุณยายอายุ 90กำลังหาผักป่าอยู่แถวๆนี้แหละโอ้ใหญ่มาก ไม่ใช่กอนี้นะทุกคน หาไม่เจอเหมือนมันอยู่ข้างหน้าริมฝั่งนู้น วู้ โอ้ย กอไม่ได้ใหญ่เลยแต่ดูหัวสิ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว นี่ขนาดยังไม่เจอกอที่หมายตาไว้เลยนะ เก็บไล่ๆไปก็แล้วกัน <laughs> เดินไปเรื่อยๆ ว้าว ว้าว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  สวยมากเลยอะ อลียากับน้ำหวานนี่นิสัยคล้ายๆกันนะ กินก็คล้ายๆกันด้วย เขาชอบอันนี้ แต่กูไก่จะเก็บอันนี้เอาตำส้ม เห็นขี้นกแวบๆตัดออก อีไงไม่เอา ไปแอบดูซิเป็นไงมั่ง อาริยาที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะอายุแค่36 Come è andata?
Questi sono piccolini però.
Questo no.
Questo non è.
No, guarda, guarda le foglie. Queste due no. ก็จะไปเดินตามหาโสมฝรั่งต่อ ก่อนนั้นมันใหญ่มากจริงๆนะ ไม่ใช่ใครมาเก็บไปแล้วนะ <laughs> คุณยายวันนั้นมาเก็บไปหรือเปล่า ลองเดินไปดูข้างหน้า โอ้ยเดินมาเจอผักสลัดป่าก็ใหญ่ๆ ก็ต้องหยุดก่อน ดูสิหลายกอเลยอะ Oh my god, oh my god, look at the
Oh!
Guarda sotto, guarda là.
<laughs>
โอ้ อาลียาบราว
Bravo, anche sei tu.
อุ้ย ใหญ่มากเลยอะ Anche questa, guarda là.
Oh, che ciuffo.
ทำรากมันหัก ดีใจจังเลย มีหัวใหญ่ๆให้เก็บ โอ้ยต้องนั่งคุกเข่ากันแล้วอะ เมื่อยหลัง ผักป่านี้นะคะ ทั้งอร่อยทั้งมีราคา และทำความสะอาดยาก เพราะกิ่งก้านเยอะๆของมันเนี่ย มันมีดินด้วยเนาะ ดีใจมากทุกคนเจอแล้วนี่แหละกอใหญ่ที่เห็นวันนั้นยังไม่มีใครมาเก็บ ดูสิโสมฝรั่งกอไปเริ่มเลย มานี้ในที่สุด ฉันก็เจอแก มาดูกันสิว่า แกหัวจะใหญ่แค่ไหน นี่ต้นอะไรเนี่ย มะกอกเหรอกูก็ไม่เคยเห็นมะกอกงอกจากเมล็ดเลยนะ ไม่ได้เอาเสียมน้อยมา ถ้าพรวนน้อยอู้ตายแล้วตายแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ อู้ อยู่ตรงไหนกันเนี่ยหัวหาง ลงไปอยู่ในดินเหมือนเดิม ไม่รังเกียจนะคะ เขาเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์มากน้องไส้เดือน โอ้ใช้ได้อยู่นะนี่ หัวใหญ่ๆป้อมๆ ดินเยอะมากอ่ะ ใช้ได้อยู่นะคะนี่ เราเก็บเอามากองไว้เดี๋ยวค่อยใส่ถุงที่หลังเราต้องแยกนะคะผักสะอาดกับผักไม่สะอาด ผักอันนี้มันไม่มีดินเนาะอันนี้มีดินต้องแยกเอาไว้
Wow.
อุ้ย ใหญ่มาก ซ่อน เขาขึ้นแซมแซมหญ้าอยู่ โสมฝรั่งพวกนี้นะคะนิยมไม่นิยมมันมักจะขึ้นตามสวนผลไม้สวนมะกอกอะไรแบบนี้นะ ที่นี่สวนมะกอกเยอะนะคะผักชนิดนี้เลยเยอะมาก และไม่มีหมาเข้ามาอึนะคะรับประกันได้เพราะมันอยู่ในสวนเข้ามา ลึกไม่ได้อยู่ริมถนน ที่นี่เวลาเขาจูงหมาออกมาข้างนอกไม่มีการปล่อย เข้ามาวิ่งในที่ของคนอื่นนะคะ สวยจัง แต่มีอ่ะพวกอึกระต่ายอึกวางมีนะ เคล็ดลับนะคะต้องหากกมันให้เจอก่อน และหญ้ามันเยอะๆเนี่ย กกมันอยู่ตรงไหนต้องแหวกให้หมด เห็นรากขาวๆมันแล้วล่ะ สวยมากเลย โอ้ยเวลาร้อนๆนี่นะ ลมก็ทำให้เย็นสบายมากเลย เด็กพักสักแป๊บหนึ่ง ขุดกันมันมากเลยเพราะว่ามันสวยมากเลยอะ ดูนะคะ เนี่ยหัวแบบนี้กำลังกินเลยนะ ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะด้วย กิ่งก้านมันไม่เยอะแล้วก็อ่อนด้วย Guarda questa piccola, la pianta piccola, guarda la radice bella. เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะโสมฝรั่งนี่ รากเล็กๆแต่สวยนะนี่ อ่อนดี เนี่ยกุ๊กไก่ชอบแบบกิ่งเดียวแบบนี้มากกว่า มันง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ ไม่เหมือนกอใหญ่ๆหลายกิ่ง สวยที่ได้เห็นดีใจที่ได้ขุดแต่ว่าตอนล้างนี่ร้องไห้จ้ะ <laughs> อยากโยนทิ้ง โอ้ย หัวดูสิ ใหญ่ป้อมเชียว ผักชนิดนี้นะคะ ไม่มีทางเก็บผิดแน่นอนไม่มีคู่เหมือนนะอาจจะมีใบเป็นคู่เหมือนหลายชนิดนะคะแต่ถ้าขุดขึ้นมาเจอหัวนะไม่มีชนิดไหนที่มีหัวสีขาวแบบนี้นะคะที่เห็นสีน้ำตาลนี่เป็นดินนะแต่ถ้าเราขูดดินออกนะคะเห็นไหมมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ Quale ti piace di più a raccogliere?
<laughs> Valerianella.
Ah sì?
<laughs> Non bisogna scavare, guarda qua.
อ้ายต้นสวยมากเลย นี่ ผักสลัดป่านะคะ วาเรเรียเนนล่ะ เลิกหาโสมฝรั่งกันแล้ว แต่พอเจอตรงหน้าก็อยากขุด เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย มีกอมใหญ่จริงๆอะ ถอดถุงมือแล้วด้วย เดี๋ยวค่อย ดูสิ เริ่มจะมืดแล้ว ไม่มีใครถามกลับบ้านเลย มาสิริเธอนาคาซะ
Sì, sono già abbastanza stanca.
È molto divertente, eh? Abbiamo dimenticato anche orario.
Che ore sono? Le 5, 5:10.
Di già?
Sì. Oh,
Guarda, guarda. ดูพวกเรา หนึ่งถุง หนึ่งตะกร้า อันนี้เป็นวาเรเรียเนนละผักสลัดป่าทั้งหมดเลยนะคะ อีกหนึ่งถุง สองถุงนี่โสมฝรั่ง เยอะมาก Sono tanti, vero?
Tantissimi. <laughs>
<laughs> Siamo molto divertite.
Sì, siamo stati molto bene.
Sì. ดูสิทุกคนเย็นแล้วอ่ะ คือไม่อยากกลับบ้านเลยนะ แต่ว่าวาเรเรียเนนละมันหมดแล้วไง แล้วมันก็เริ่มหนาวดูนะ แต่เอาหมวกมาด้วย เด็กแว้น เด็กแว้น มอเตอร์ครอส per andare funghi สิ พี่มิกนะ เคยอยากซื้อด้วยล่ะ มอเตอร์ครอสแบบนี้นะ ขึ้นเขาไต่เขาไปหาเห็ดบอกไม่เอาอะกลัวหงายหลัง <laughs> เอาล่ะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าพามาเก็บอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.